สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวบ้านน้องซาแมนต้านำเมนูไก่ผัดพริกไทยดำมาฝากทุกๆท่านค่ะ ในขั้นตอนแรกให้คุณยกกระทะตั้งไฟให้ร้อนและใส่น้ำมันตามลงไป 2 ช้อนโต๊ะค่ะ เมื่อน้ำมันร้อนได้ที่แล้วให้คุณใส่กระเทียมสับตามลงไป 1 ช้อนโต๊ะค่ะ และผัดจนกระทั่งกระเทียมหอมและมีสีเหลืองนิดๆค่ะ ในขั้นตอนต่อมาให้ใส่เนื้อไก่ 300 กรัม เนื้อไก่ดิฉันหั่นเป็นชิ้นๆพอคำและโรยเกลือ พริกไทยดำ น้ำตาลทราย หลังจากนั้นคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันและพักไก่ไว้นาน 15 นาที ก่อนที่จะนำไก่มาทำเมนูนี้ค่ะ เมื่อไก่ใกล้สุกแล้วให้คุณโรยพริกไทยดำเศษ1/3ช้อนชาค่ะ ในขั้นตอนต่อมาให้คุณใส่หอมใหญ่ 2 หัวเล็กค่ะ ใส่ซอสน้ำมันหอย 2 ช้อนชาค่ะ ใส่ซีอิ๊วดำครึ่งช้อนชาค่ะ ใส่น้ำตาลทรายครึ่งช้อนชาค่ะ ใส่ผงปรุงรส รสไก่ครึ่งช้อนชาค่ะ เพื่อไม่ให้ผัดแห้งไปใส่น้ำเปล่า 3 ช้อนชาค่ะ ใส่พริกสด 3 เม็ดค่ะ ใส่น้ำมันงา 1 ช้อนชาค่ะ ในขั้นตอนสุดท้ายใส่ต้นหอมหั่นยาว 3 ช้อนโต๊ะค่ะ หลังจากนั้นให้ผัดส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ไก่ผัดพริกไทยดำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เสิร์ฟได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมวิดีโอนี้ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ